วันนี้จะมาเสนอนิยายผี หากท่านใดสนใจฝากกดถูกใจ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ในหมู่บ้านหนองตะเคียนอันเงียบสงบและห่างไกลความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ชีวิตของผู้คนดำเนินไปอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติและยึดมั่นในความเชื่อและศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณทางเข้าหมู่บ้าน มีต้นตะเคียนใหญ่สูงเสียดฟ้า ตั้งตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา และเป็นที่รู้จักของชาวบ้านมายาวนาน ต้นตะเคียนนี้เป็นที่สถิตของผีนางตะเคียน เป็นเวลานานหลายชั่วอายุคนที่ชาวบ้านหนองตะเคียนได้สืบทอดความเชื่อและปฏิบัติในการมากราบไหว้ขอพรจากนางตะเคียน ที่ชาวบ้านเคารพกราบไหว้เป็นประจำ ทุกวันพระและวันหวยออก จะเห็นชาวบ้านแห่กันมาขอเลขเด็ด บางคนถึงกับถูกรางวัลใหญ่ พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ สร้างเนื้อสร้างตัว มีฐานะร่ำรวย มีเงินทองเหลือเฟือ บ้างก็เอาของไหว้มาแก้บนเมื่อสมปรารถนา มีทั้งชุดไทยงามๆ อาหารคาวหวาน และเครื่องบูชาต่างๆ ที่แสดงถึงความกตัญญูและศรัทธาของผู้คน เรื่องเล่าถึงผีนางตะเคียนถูกเล่าขานไปไกล บางก็ว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ถูกรักทรยศและตายในเหตุการณ์ร้ายแรง หลายคนที่มาเสี่ยงโชคก็สมหวัง บ้างถูกหวยรางวัลใหญ่ จนทำให้ชื่อเสียงของผีนางตะเคียนยิ่งแพร่หลาย อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาแสวงหาโชคลาภจากนางตะเคียนจะได้รับแต่ความสุขสมหวังเสมอไป ในหมู่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง มีผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องราวลี้ลับ มองว่าเป็นเพียงความงมงายไร้เหตุผล มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอยากลองดี ในคืนเดือนมืด พวกเขามีแผนไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของผีนางตะเคียน หนึ่งในนั้นคือแก่นที่ชอบท้าทายและไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ พวกเขาพากันนำเครื่องดื่มมึนเมาไปที่ต้นตะเคียน และส่งเสียงดังรบกวนกลางดึก พูดจาลบหลู่ เยาะเย้ยถากถางนางตะเคียนอย่างสนุกปาก โดยหารู้ไม่ว่าการกระทำของพวกเขากำลังสร้างความโกรธแค้นให้กับวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ เมื่อเวลาผ่านไป ความสงบกลับมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสุขสมของการท้าทาย หากแต่เป็นความหวาดกลัวที่เข้ามาแทน โดยหารู้ไม่ว่าการกระทำของพวกเขากำลังสร้างความโกรธแค้นให้กับวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ ไม่นานนัก วัยรุ่นเหล่านั้นก็เริ่มประสบกับเหตุการณ์ประหลาดที่หาคำอธิบายไม่ได้ บางคนมีอาการจับไข้ขึ้นสูงจนผมร่วงหมดหัว บางคนมีอาการคลุ้มคลั่ง พูดจาไม่รู้เรื่อง เหมือนคนเสียสติพวกเขาเริ่มเห็นเงาดำสูงใหญ่ปรากฏตัวกลางดึก บางคนรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเยียบจับแขนขา และที่น่าสลดใจที่สุดคือไอ้แก่น หัวโจกของกลุ่มได้ผูกคอตายอยู่บนต้นตะเคียนในคืนนั้นเอง นับตั้งแต่นั้นมาตำนานความเฮี้ยนของผีไอ้แก่นก็เริ่มขึ้น วิญญาณอาฆาตของมันได้ออกมาหลอกหลอนผู้คนที่เดินผ่านต้นตะเคียนในยามพลบค่ำ ชาวบ้านต่างหวาดผวาหวาดกลัว ไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน เสียงร่ำลือถึงความน่ากลัวของผีไอ้แก่นแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เดินผ่านต่างถูกหลอกหลอน บางคนเจอเสียงร้องไห้ บางคนเห็นเงาดำพุ่งเข้ามาหา ไม่มีใครหลับสบายอีกต่อไป สร้างความหวาดวิตกให้กับผู้คน ชาวบ้านพยายามหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ พวกเขาไปตามหมอผีที่มีชื่อเสียงจากทั่วสารทิศมาทำพิธีปราบผีไอ้แก่น แต่ก็ไม่มีใครสามารถสยบความอาฆาตพยาบาทของมันได้ หมอผีที่มากลับถูกใกล้ตะเพิดโดยผีไอ้แก่น อีกทั้งถูกตามหลอกหลอนไปด้วย ความหวังของชาวบ้านริบหรี่ลงทุกที จนกระทั่งวันหนึ่ง พระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางมาปักกลดอยู่ใต้ต้นตะเคียน คืนแรกที่ท่านมาถึง พระธุดงค์นั่งสมาธิใต้ต้นตะเคียน และในคืนนั้นเอง ผีไอ้แก่นก็ปรากฏตัวเพื่อจะลองดีกับพระธุดงค์ แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่ผีไอ้แก่นคาด พระธุดงค์ท่านนั้นใช้วิชาธรรมะและสติปัญญาในการปราบผีไอ้แก่น ท่านสวดมนต์แผ่เมตตาและใช้คาถาธรรมะ จนทำให้ผีไอแก่นสงบลงได้ ท่านบอกกับผีไอแก่นว่า เจ้าคือผู้ทุกข์ทนและหลงผิด จงไปสู่ที่ชอบที่ควร ด้วยคำสวดมนต์และความเมตตาของพระธุดงค์ ผีไอแก่นจึงหลุดพ้นจากความทุกข์และหายไปอย่างสงบ หลังจากนั้นมา วิญญาณของไอ้แก่นก็ไม่เคยออกมาหลอกหลอนชาวบ้านอีกเลย ต้นตะเคียนกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างสำนึกในความศักดิ์สิทธิ์ของนางตะเคียน และไม่กล้าลบหลู่ดูหมิ่นอีกต่อไป ชาวบ้านต่างกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ ต้นตะเคียนที่เคยเป็นที่หวาดกลัวกลับกลายเป็นที่เคารพบูชาอย่างเดิม แต่ครั้งนี้ พวกเขามีความเคารพและระมัดระวังในการกราบไหว้มากยิ่งขึ้น เรื่องราวของผีนางตะเคียนและผีไอแก่นกลายเป็นตำนานเล่าขาน สอนใจคนรุ่นหลังให้รู้จักเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต ตำนานเรื่องผีไอ้แก่นและพระธุดงค์ได้เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนเคารพยำเกรงในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไม่ประมาทในพลังแห่งความดีงาม